ในสังคมปัจจุบันที่มันมีความวุ่นวาย แล้วหลายคนบอกว่าธรรมะนั้นมันมีความจำเป็นสำหรับชีวิตประจำวันของเรามากน้อยแค่ไหน เรื่องนี้ผมจะเล่าจากประสบการณ์ชีวิตของผมให้ฟังนะครับว่า ธรรมะนั้นบางครั้ง ถ้าเรานำมาใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ มันก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆ ตัวผมเองสมัยก่อนนะครับ สมัยเป็นวัยรุ่นหรือว่าเริ่มทำงานใหม่ๆนั้น อะไรก็ยอมใครไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป๊ะ การที่ใครจะมาบอกว่ามันไม่ใช่ มันไม่ถูก ผมยอมไม่ได้ในสมัยก่อน แต่ปัจจุบันเนี่ยพออายุเลยเลขสี่ขึ้นมา ก็รู้สึกว่าเรามีความเหนื่อยล้ากับสิ่งที่เราทำอยู่ แล้วหลายครั้งหลายคราวนะครับ เราก็ถามตัวเองว่าความเหนื่อยล้าที่มันเกิดขึ้นนี้เกิดจากตัวเราเองหรือว่าเกิดจากใคร บทสรุปสุดท้ายในช่วงที่ผมอายุประมาณ สามสิบห้า สามสิบหก เนี่ยที่ผมเริ่มศึกษาธรรมะ ผมก็ได้รู้ว่าสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นเพราะว่าตัวเราไม่ใช่คนอื่น คนอื่นอาจจะมีผลบ้างครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ตอบสนองเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ผ่านไปได้ ดังนั้นตัวเรานั้นสำคัญที่สุด ซึ่งในช่วงหลังๆมาเนี่ยผมก็ใช้ธรรมะในการดำรงชีวิตในการทำงานมากขึ้น มันก็ดีขึ้นหลายอย่างนะครับ เรื่องแรกที่มันดีขึ้นก็คือว่า ธรรมะนั้นช่วยควบคุมอารมณ์แล้วก็ลดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ลดความขัดแย้งกับคนทั่วไปที่ความเห็นไม่ตรงกัน ธรรมะสอนให้ผมรู้จักความเมตตากรุณาอดทน แล้วก็ให้อภัย เมื่อเรามีสติเราจะไม่โกรธง่าย ไม่หลงตามอารมณ์ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ถ้าสมมุติว่าช่วงไหนที่ผมโกรธหรือว่าผมมีความเห็นแย้งกับคนอื่นเนี่ย ในสมัยก่อนที่ผมยังเป็นวัยรุ่น ผมก็ประมาณว่าเรื่องเหล่านี้มันยอมกันไม่ได้ ต้องถูกต้องผิดต้องทุกอย่างนะ สุดท้ายเราก็ต้องถูก ถึงแม้ว่าเราผิดเราก็หาเหตุผลไป อันนี้เป็นสิ่งที่ผมสามารถรับรู้ได้ว่าการศึกษาธรรมะนั้นทำให้เรามีความเมตตากรุณาอดทนแล้วก็ให้อภัยมากขึ้นครับ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยผมเองอาจจะศึกษาธรรมะหรือว่าปฏิบัติได้ไม่เต็มที่เต็มร้อย แต่ผมเองก็ยังรู้สึกว่าตัวเองนั้นดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นมากกว่าสมัยก่อน อย่างน้อยความทุกข์ที่เราต้องประสบพบเจออยู่ในทุกวัน ปัจจุบันเนี้ยมันก็ลดลงเยอะ หลายสิ่งหลายอย่าง มันก็ไปกับคำว่าปล่อยวาง ปล่อยวางบนพื้นฐานของเหตุและผลที่มันควรมีควรเป็น อันนี้เป็นสิ่งที่ผมได้จากการศึกษาธรรมะแล้วก็นำมาปฏิบัติ ทั้งในการปฏิบัติงานแล้วก็การอยู่ร่วมกับคนอื่น ซึ่งในสมัยก่อนนั้นมันแตกต่างจากปัจจุบันนี้จากหน้ามือเป็นหลังมือ ต่อมาในเรื่องที่สองที่เป็นประโยชน์จากธรรมะ ที่ผมได้จากประสบการณ์ชีวิตของผมเองครับก็คือ ช่วยให้ผมเองนั้นตัดสินใจได้อย่างรอบคอบ ไม่ว่าการตัดสินใจอะไรต่างๆก็ตามนะครับไม่ว่าการตัดสินใจในการทำงานการตัดสินใจในเรื่องของครอบครัวหรือว่าส่วนตัวของตัวเองก็ตามครับในสมัยก่อนนั้นผมก็ตัดสินใจบนพื้นฐานของเหตุและผล ซึ่งมันเป็นเหตุและผลที่ต้องการเอาชนะครับหรือว่าเป็นเหตุและผลที่ เอาชนะได้ทุกอย่างยกเว้นตัวเอง ดังนั้นการศึกษาธรรมะเนี่ยมันก็ช่วยให้ผมได้ตัดสินใจอย่างรอบคอบมีสติปัญญามากขึ้นไม่วู่วาม โดยใช้หลักของอริยมรรคมีองค์แปดที่สอนไว้ในความเห็นชอบเจตนาชอบเมื่อมีสติระลึกรู้ก่อนพูดก่อนทำก็จะลดการตัดสินใจที่ผิดพลาดลงไปได้ครับ ในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับสำหรับการตัดสินใจในการศึกษาธรรมะของผมโดยผมคิดว่าผมน่าจะเจอธรรมะตั้งแต่อายุช่วงประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หรืออายุไม่เกิน สามสิบ เนี่ย ซึ่งในสมัยนั้นด้วยความที่เป็นวัยรุ่นนะครับก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรครับในส่วนของธรรมะ แต่พออายุมากขึ้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่า เราเจอธรรมะช้าเกินไปแต่ก็ยังดีที่เจอยังดีที่เราคิดได้ ในเรื่องนี้ดังนั้นธรรมะทำให้ผมมีการตัดสินใจอย่างเป็นระบบรอบคอบมากขึ้น ตัดสินใจบนพื้นฐานของเหตุและผลลดความเสียหายน้อยที่สุดไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจโดยส่วนรวมหรือว่าการตัดสินใจโดยครอบครัวหรือว่าส่วนตัวก็ตาม อันนี้เป็นข้อดีของธรรมะข้อที่สองครับต่อมาข้อที่สามก็คือในการศึกษาธรรมะนั้น ผมเองรู้สึกว่ามีความสุข ภายในความสุขภายในก็คือความสุขที่ เราคิดว่าเรามีความสุขด้วยตัวของเราเองได้ครับอันนี้เป็นความคิดของผมนะครับว่า ความสุขภายในเนี่ยก็คือมัน มันเป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากภายในของตัวผมเองโดยที่ไม่ต้องการให้ใครมาทำให้เรามีความสุขไม่ต้องการวัตถุสิ่งของที่ทำให้เรามีความสุขอันนี้คือความสุขภายในความสุขโดยแท้ ในสมัยก่อนครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงของวัยรุ่นหรือวัยทำงาน ในความสุขภายในเหล่านี้ ผมไม่ค่อยเจอนะครับหรือเจอก็ไม่รู้ว่ามันเป็นความสุขที่แท้จริง ความสุขภายในหลายคนบอกว่าถ้าการอยู่คนเดียวแล้วมีความสุขมันจะเหมือนคนบ้า มันจะเหมือนคน ไบโพล่าหรือว่าเป็นโรคสองใบหรือเปล่าหรือเป็นคนที่เขาเรียกว่าป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหรือไม่อันนี้ผมว่ามันไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยนะครับสำหรับความคิดผมเองนะครับ ในส่วนนี้ที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขภายในนี้ ผมแน่ใจว่ามันเป็นคนละอย่างกับคำว่าไบโพล่าป่วยเป็นโรคซึมเศร้า หรือโรคอะไรต่างๆก็ตามนะครับเพราะว่าความสุขภายในนั้น มันก็สัมผัสได้เฉพาะบุคคลครับอันนี้เป็นความคิดของผมเองนะครับ เพราะว่าตัวผมเองนั้นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าในการศึกษาธรรมะนั้นผมไม่ได้มีความแตกฉานหรือว่ามีการศึกษาธรรมะอะไรที่ลึกซึ้งเพียงแค่ว่าเล่าประสบการณ์ให้ทุกท่านได้ฟังว่า ธรรมะนั้นมันมีข้อดีมากน้อยแค่ไหนสำหรับการใช้ในชีวิตประจำวัน ดังนั้นความสุขภายในนี่บางครั้งบางคนนี่อาจจะไม่รู้นะครับถึงรู้แต่ก็ไม่ได้สนใจอย่างผมในสมัยก่อนเช่นกันครับ ดังนั้นความสุขภายในเนี่ยมันเป็นความสุขที่แต่ละบุคคลจะเจอ อาจจะเรียกว่าบางคนก็เจอ บางคนก็ไม่เจอ บางคนถ้าเจอแล้ว รู้ นำมาปฏิบัติแล้วเข้าใจได้ ก็จะมีความสุขในชีวิต ความสุขในชีวิตบางครั้งมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ความต้องการของเราเนี่ยบางครั้งมันก็สร้างความทุกข์ให้เราอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นความสงบภายในเนี่ยมันเป็นความสงบที่ เจอเฉพาะบุคคล อันนี้เป็นความเห็นของผมเฉยๆนะครับ ความสงบภายในนั้นถ้าใครเจอแล้ว มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราอยู่ได้ในปัจจุบันแล้วก็ทำให้เรานั้น ไม่ต้องการอะไรมากมาย เกินความสามารถ เกินสิ่งที่เราพยายามทำแล้ว เราทำได้แค่นั้น เราก็พอใจแค่นั้น มีความสุขแค่นั้น ดังนั้นความสุขภายในนี่มันจะทำให้เราเกิด ความคิดความอ่านที่เป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น แล้วอยู่ในโลกปัจจุบันได้มากขึ้นครับ ไม่อยู่ในอดีตหรือว่าคิดไปในอนาคตที่มันเกินไปทำให้เรามีความทุกข์เปล่าๆ อันนี้เป็นประโยชน์จากการศึกษาธรรมะที่ผมเจอกับตัวผมเองครับ ในการที่นำธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวันนั้น มันก็สร้างความสงบสุขให้กับสังคมได้มากพอสมควร ในสมัยก่อนนะครับตัวผมเองนี่บางครั้งสิ่งไหนที่มันยอมได้ แต่ผมก็ไม่ยอมครับ ไม่ยอมคือว่ามันต้องถูกต้องผิดมันต้องอย่างโน้นอย่างนี้ สุดท้ายมันก็สร้างความแตกแยกให้กับสังคม ถึงแม้ว่าบางครั้งเราก็ต้องอยู่กับสังคมนั่นแหละ แต่ การที่เราไม่มีธรรมะหรือว่าการที่เราไม่นำธรรมะเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย ไม่มีความเมตตาหรือว่า ไม่มีความอารมณ์อร่วยกันบนพื้นฐานของเหตุและผลเนี่ย บางครั้งมันก็ทำให้สังคมนั้นขาดความสงบสุข สังคมในที่ทำงานก็ขาดความสงบสุข แบ่งพรรคแบ่งพวก แล้วสุดท้ายมันจะทำให้เรามีศัตรูเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ดังนั้นการศึกษาธรรมะเนี่ยมันมีประโยชน์หลายอย่าง โดยเฉพาะประโยชน์ที่เรานำมาใช้ในชีวิตประจำวัน หลายท่านก็ยังคิดว่าธรรมะนั้นมันเป็นเรื่องไกลตัว แต่ผมมองว่าธรรมะนั้นมันอยู่ใกล้ตัว อยู่ในทุกอิริยาบถของร่างกายเรา อยู่ในทุกสังคม หรือว่าอยู่ในทุกการกระทำของเรา ดังนั้นคำว่าธรรมะนี่ ถ้าตามครูบาอาจารย์ที่ผมได้ฟังท่านสอนทาง YouTube หรือว่าได้มีการรับฟังโดยตัวท่านเองก็ตามครับ ธรรมะมันเป็นธรรมชาติ ธรรมะมันเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา แต่อยู่ที่ว่าเราจะรู้สึกตัวไหมว่า ปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้ามันคือธรรมะ คำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานั้นมันเป็นสิ่งที่เราควรศึกษาแล้วก็เราควรเข้าใจนะครับว่า คำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา ซึ่งผมเองก็ไม่ได้มีความแตกฉานในเรื่องนี้ แต่รู้ว่าทุกสิ่งในโลกนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป อันนี้เป็นเรื่องจริงมากๆนะครับ หลายคนเนี่ยก็มองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกติ ซึ่งทุกคนต้องเจอ แต่หลายคนก็มีความคิดเห็นว่า อนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แล้วยังไงต่อ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ ก็เหมือนอย่างที่เราไม่เคยชิมรสชาติเกลือนะครับ ว่ามันเค็มหรือมันหวาน ได้ยินแต่คนอื่นพูด ถ้าวันหนึ่งถ้าเราได้ชิมรสชาติเกลือ เราก็จะได้รู้ว่าเกลือนั้นมีความเค็มหรือความหวาน เช่นเดียวกันครับ คำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั้น มันเป็นสิ่งที่หลายคนรู้ แต่ไม่ได้ทำความเข้าใจว่ามันเป็นจริงอย่างนี้ แล้วเราจะยอมรับมันได้มากน้อยแค่ไหน เราเกิดมาทุกคนต้องตาย เราเกิดมาทุกคนต้องเจ็บต้องป่วย อันนี้เป็นเรื่องจริงมากๆครับ แต่หลายคนนั้นก็ไม่ยอมรับว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องยอมรับ ดังนั้นการศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจธรรมะเพื่อนำมาใช้ในชีวิตประจำวันนั้นผมว่ามันสำคัญมากๆ เพราะว่าธรรมะนั้นทำให้เรานั้นพัฒนาคุณภาพชีวิตของเราได้ในทุกวันทุกเวลา สิ่งใดก็ตามที่เราไม่เคยเห็น ไม่เคยรู้ ไม่เคยเข้าใจ ถ้าเราศึกษาธรรมะอย่างจริงจัง สิ่งเหล่านั้นจะปรากฏต่อเราทีละน้อยทีละน้อยด้วยความเข้าใจของเราเอง ถ้าเราปฏิบัติมากพอเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะปรากฏในตัวของเราเอง จะปรากฏว่าเรามีความเข้าใจในสิ่งนี้มากขึ้น เรามีความยอมรับในความเกิดแก่เจ็บตายมากขึ้น อันนี้เป็นประโยชน์ของธรรมะโดยตรงแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วก็คนทั่วไปคนต่างประเทศด้วยเช่นกันครับ ดังนั้นคนที่นับถือศาสนาพุทธ ผมก็คิดว่าเราน่าจะเอาธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวันได้มากขึ้น มันน่าจะทำให้สังคมไทยนั้นสงบสุข มีเหตุและผล มีความสุขมากยิ่งขึ้นครับ